เออละนะ น้องพร ก่อนจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมาอาศัย อย่าได้ตัดรอน
เพลงรักน้องพรนับเป็นเพลงหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการเพลงที่ดังแบบถล่มทลายดังเป็นปรากฏการณ์ไปที่ไหนก็ได้ยินคนไม่ชอบเพลงลูกทุ่งไม่ได้อยากฟังก็ต้องได้ยินเพราะเพลงรักน้องพรที่ร้องโดยสดใสรุ่งโพธิ์ทองนั้นดังสนั่นเมืองจริงๆในยุคนั้นเพลงนี้มีเกร็ดมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจหลายประการเป็นเพลงที่สดใสรุ่งโพธิ์ทองเคยให้สัมภาษณ์ว่าชีวิตจากเป็นหนี้หลายล้านร้องเพลงรักน้องพรเพลงเดียวชีวิตเปลี่ยนเรียกว่าเป็นเพลงช่วยชีวิตที่ตอนนั้นเป็นขาลงสุดๆเป็นหนี้หลายล้านเครียดถึงขั้นสุดจนคิดอยากจะบวชตลอดชีวิตแต่สุดท้ายก็กลับมาโด่งดังดังชนิดที่ตัวผมเองยังตกใจเพลงรักน้องพรยังมีแง่มุมที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเช่นเดิมชื่อเพลงที่ครูเพลงตั้งไว้คือรักน้องอ่อนไม่ใช่รักน้องพรและจริงๆแล้วเพลงนี้ตัวเต็งที่โปรดิวเซอร์ล็อกไว้ให้ร้องไม่ใช่สดใสรุ่งโพธิ์ทองมีหนำซ้ำเขาคือคนที่สี่ที่ได้ร้องเพลงนี้หลังจากนักร้องสามคนแรกที่โปรดิวเซอร์คือครูมนเมืองเหนือหมายตาไว้แต่มีอันต้องไม่ได้ร้องจะว่าไปแล้วอาจเรียกได้ว่าเพลงนี้เกิดมาเพื่อเป็นเนื้อคู่ของสดใสรุ่งโพธิ์ทองก็ว่าได้
หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมู ไปฝากแม่พ่อ พ่อท่านดุหรือเปล่าชอบทานเหล้าไหมเอ่ย หากชอบลูกเคยจะหิ้วไปฝากท่านสักแกลลอน จะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอนไม่ใหม่ สร้อยแหวนกำไล ไปฝากน้องพ่อ
นี่คือเนื้อเพลงบางส่วนของเพลงรักน้องพรซึ่งดัดแปลงทำนองมาจากเพลงไทยเดิมที่มีชื่อว่าลาวกระทบไม้แต่งโดยเกียรติเฉลิมชัยหลังจากปล่อยเพลงออกมาก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาคอเพลงลูกทุ่งตามร้านคาราโอเกะตามเวทีในงานเทศกาลต่างๆยุคนั้นต้องมีเพลงนี้เพลงรักน้องพรเป็นเพลงที่ทำให้สดใสรุ่งโพธิ์ทองกลับมาดังระเบิดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยดังมาจากเพลงรักจางที่บางปะกงและเพลงบอกรักฝากใจมาแล้วเมื่อราวๆยี่สิบปีก่อนหน้านั้น สดใสรุ่งโพธิ์ทองเผยว่าเดิมทีเพลงรักน้องพรนี้ผู้ที่จะได้ร้องคือยอดรักสลักใจแต่ช่วงนั้นยอดรักคิวแน่นมากซึ่งครูมนเมืองเหนือเผยเบื้องหลังของเพลงนี้ว่าจริงๆแล้วเพลงรักน้องพรเป็นเพลงแลกหมากล่าวคือยอดรักสลักใจอยากได้หมาสวยๆของเฮียจั๊วซึ่งเป็นเจ้าของค่าย อาร์ เอส ในยุคนั้นครูมนเมืองเหนือเลยให้ร้องเพลงสามชุดแล้วจะขอหมาจากเฮียให้และยอดรักสลักใจก็ได้อัดเพลงไปแล้วสองชุดเหลือเพียงหนึ่งชุดซึ่งชุดที่สามมีเพลงรักน้องพรรวมอยู่ด้วยตั้งใจให้ยอดรักขับร้องแต่ช่วงนั้นยอดรักดังจากเพลงชุดละครมนรักลูกทุ่งไม่มีเวลาครูมนเมืองเหนือก็เลยกะว่าจะให้สอนเพชรร้องแต่เขาร้องไม่ถนัดให้สันติดวงสว่างก็ไม่ร้องส้มจึงหล่นมาที่สดใสรุ่งโพธิ์ทองที่ช่วงนั้นกำลังลำบากเรื่องนี้สดใสรุ่งโพธิ์ทองให้สัมภาษณ์ว่าตอนนั้นผมหยุดวงเสร็จกลับไปอยู่บ้านตลกชวนมาเล่นหลังจากนั้นก็มาร้องห้องอาหารอยู่สิบกว่าปีก็อาศัยว่าเลี้ยงชีพตัวเองก็เผอิญมาเจอเพื่อนๆสอนเพชรมาคุยบอกว่าเราจะอัดเสียงมาดูนะเราก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลยไปดูสอนเพชรมาถึงเขาก็เอาเนื้อเพลงให้ชื่อเพลงรักน้องอ่อนซึ่งทั้งวันเขาร้องไม่ได้เหมือนสอนเพชรยังไม่ค่อยถนัดเพราะดนตรีมันต่ำเกินไปแต่เขาเสียงสูง
พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกล ขอมา ใส่ จะได้ ตัดร้อน
จนฝ่ายควบคุมลูกทุ่งลองให้ผมไปร้องออกไปร้องสามเที่ยวครูมนเมืองเหนือบอกกูเอาอันนี้แหละคอยดูนะขายไม่ได้หรือมึงไม่ดังกูจะลาออกจากบริษัทและเพลงนี้ก็ดังจริงๆเรากับครูมนเมืองเหนือมีหูทิพย์ก็ไม่ปานอีกประการหนึ่งที่น่าสนใจคือเดิมทีเพลงนี้ชื่อเพลงรักน้องอ่อนแล้วจากน้องอ่อนมาเป็นน้องพรได้ยังไงสดใสรุ่งโพธิ์ทองเผยว่าครูมนแกมีแฟนบ้านเล็กชื่อพรเราก็แซวกันว่าอาจารย์เป็นน้องอ่อนทำไมเป็นน้องพรก็หมดเรื่องหมดราวจากน้องอ่อนเลยกลายเป็นน้องพรด้วยประการฉะนี้หลังจากเพลงนี้ปล่อยออกไปและโปรโมทได้สามเดือนก็ได้รับความนิยมจากทั่วประเทศทั้งจากชนบทและในกรุงเทพเพลงนี้มันเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตจากนักร้องคาเฟ่ที่ต้องรอคิวตลกทั้งคืนบางคืนรอแล้วก็ไม่ได้ร้องแต่เพราะรักน้องพรงานมาแบบแทบจะขยับตัวไปไหนไม่ได้เลยถือเป็นโชคดีในชีวิตเพลงรักน้องพรดังทั่วประเทศเปลี่ยนชีวิตของสดใสให้รุ่งโรจน์ขึ้นมาอีกครั้งและทำให้วงการเพลงลูกทุ่งคึกคักและค่ายเพลงรวยมหาศาลเพลงนี้ทำให้สดใสรุ่งโพธิ์ทองเดินสายแบบ World Tour รอบโลกแทบจะไม่มีประเทศไหนที่ไม่ได้ไปยุโรปเขาไปมาแล้วทุกประเทศเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่สนับสนุนความคิดที่ว่าเพลงที่เป็นเนื้อคู่ของนักร้องคนใดแล้วก็คงไม่แคล้วได้ร้องและได้สร้างความไพเราะสร้างความเพลิดเพลินเจริญใจให้ผู้คนและก็พลิกชีวิตของผู้ร้องเองด้วยใครจะไปนึกว่าจากเพลงแลกหมาเพลงส้มหล่นกลับกลายเป็นเพลงชุบชีวิตเป็นเพลงที่สร้างปรากฏการณ์ดังสุดๆแบบพลิกความคาดหมายเป็นอีกเรื่องเล่าที่เป็นสีสัน ของวงการเพลงบ้านเรา Huadee Channel ขอขอบคุณ ข้อมูลอ้างอิง จากบทสัมภาษณ์ของคุณอาสดใสรุ่งโพธิ์ทอง และขอบคุณข้อมูลจากคอลัมน์เป็นคุ้งเป็นแควโดยเคนสองแควขอบคุณมากครับ
พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมาใส่ อย่าได้ตัดรอน